สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหล้าน้อยสาวลาวนี่ทุกคนสบายดีตอนแลงๆทุกคนตอนนี้ก็สี่โมงปลายแล้วแต่ว่าแดดยังแฮงแฮงว่าฮ้อนขนาดทุกคนมื้อนี้รู้สึกว่าฮ้อนเบิดมื้อเลยแดดแฮงนะทุกคน มื้อนี้สิมาเฮ็ดอ่าแกงหน่อไม้ทุกคนเมนูแกงหน่อไม้แล้วก็ ปิ้งปลาตำบักหุ่งทุกคนมื้อเช้านี้หั้นเอื้อยตู้เพิ่นได้ออกมาทุกคน แล้วหาเพิ่นหั้นซื้อปลานิลมาให้เพราะว่าอยากกินปิ้งปลานิลแต่ว่าไปซิดอยู่หนองหั้นน่ะบ่ได้ทุกคนเอ้ยก็เลยว่าหาเอื้อยซื้อมาให้นะทุกคนโตหนึ่งโตหนึ่งน่าจะเป็นประมาณโลปลายนี่แหละ ตกอยู่อั่นหกสิบห้าพันกีบทุกคนปลานิลตัวเดียว หกสิบห้าพันกีบแล้วก็ตกเป็นเงินบาทประมาณเก้าสิบสองบาทนะทุกคนนี้ตอนนี้ก็ ปิ้งไว้เรียบร้อยแล้วกะว่าปลาเริ่มสุกเราสิไปแกงหน่อไม้ทุกคนเพราะว่าปลานิลหั้นนะโตใหญ่ ก็เลยว่าสิได้ปิ้งปลานิลก่อน หลังจากที่ปิ้งปลานิลเราก็สิแกงหน่อไม้ทุกคนไปเริ่มไปเฮ็ดกันเลย คืออยากกินแบบปิ้งปลานิลแบบเขาเจ้าปิ้งอยู่ห้างนะทุกคนตัวใหญ่ๆแล้วใส่เกลือหลายๆหั้นนะ <laughs> มันนัวดีป้าตัวใหญ่ขนาดได้มากันเลย ใหญ่เกือบคันสิเทียบแบบนี้ก็ใหญ่กว่ามือเลยแต่ว่าตีออกนะทุกคน ใหญ่แฮงอีหลี แต่เสียดายเอื้อยเพิ่นหั้นบ่ฮู้ว่าเราสิเอามาปิ้งแล้วเพิ่นหั้นสั่งเขาเจ้าอั่น เสียเกล็ดให้เรียบร้อยแล้วก็เลยว่าได้ปิ้งแบบนี้เลยบ่เป็นหยังทุกคนใส่เกลือหลายๆนี่เราใส่หัวฉิงไคร้หลายๆเลยเอือบแบบคักๆว้าวตอนนี้ก็ เริ่มแล้วนะทุกคนใกล้สิสุกละ มาทุกคนมาเริ่มแกงหน่อไม้เฮากันเลยนะทุกคน ดังสองเตาแล้ว คันสิถ่ายปลาสุกคือสิโดนโพดนะทุกคนเพราะว่า ปลานะตัวใหญ่แฮงอีหลี นี่ทุกคน เริ่มเทิมเลย ตอนนี้ก็คือแดดส่องแฮงขนาดเลย ก็คือตอนนี้หั่นซอกแนวปก เป็นอย่างดีแล้วทุกคนแต่ว่าก็ยังมีแบบ บ่อนที่แบบปกปิดบ่เบิดนะทุกคน แดดยังส่องออกมาอยู่ ร้อน ปานยามหนาวเนาะทุกคนมานั่งขิงไฟแล้วก็ขิงแดดพร้อม มามาเริ่มแกงหน่อไม้กันเลย ใส่อัน ได้แล้ว ใส่ปลาแดกไปเลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นน้ำยานางเฮาย่องแล้วก็ล้างจนร้อนเรียบร้อยแล้ว เป้านั่งติดเตาไฟปานยามหนาว ใส่เป็นนัว ตามด้วยหน่อไม้นะทุกคน ต้มจืดเรียบร้อยแล้วทุกคนหวานจ้วยๆเลย ไป ตามด้วยเห็ดหูหนู เจ้านายสิไปเก็บอัน กาว่าข้างอันหม้อหน่อไม้ปลาไว้เขาสิไปเก็บอัน ผักขะแยงนะทุกคน เก็บผักขะแยงแล้วก็ผักกระถินไว้มากินกับตำบักหุ่ง โอ้สองเต่าแบบทังมา เบิ่งปากก่อน สองเต่าทังมานี่ว่ามันขนแขนสิไหม้ไว้เลย ว้าว จุกๆเลย ตัวใหญ่ขนาดมาเริ่มเทิม แบบคือป่าอยู่ห้านเลยนะ แบบเขาเจ้าปิ้งขายนะทุกคน ปิ้งปลาทิน ปิ้งปลานิลขาย ปลานิลพัน โอ้ย เกลือโป้ง นั่งใกล้โพด เอาเสียบข้าวเบื่อลงเลย แกงแบบกระทันหันในแบบนี้แหละ <laughs> แกงแบบกระทันหัน เจ้านายไปรอเก็บบักเผ็ดหลอนอยู่สวนมาใส่ แขนใหม่แหละ ไก่หักไก่แพง มี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าไก่ตัวนี้นี่ ไก่อ้ายนี่ตีเก่งบ่ ตีบ่เก่งแต่ว่ากินเก่งนะทุกคน กินได้ตลอดเวลาเลย อาบแนวไหนใส่แฟบพุ่นน่ะ
โอ้ใส่แฟบมาใส่
เอาไม่ยังสั่นน่ะ สบู่ ตายแล้ว ดิ วิธีอาบน้ำให้ไก่ ไก่หักไก่แพง
นอนนำเลย
นอนน้ำพูดนะทุกคน ไปเก็บผักขะแยงเขากันเลย ต้นตาลกับต้นตาล นอน สบายจังเลย ต้นตาลนอนถึง นี่ทุกคนผักขะแยงเขา ว้าว เอามาปลูกแล้วงามแท้งามว่ะ นี่สวยมากเลย เก็บไปใส่แกงหน่อไม้ มาทุกคนตอนนี้เราก็เฮ็ดแกงหน่อไม้แล้วก็ปิ้งปลาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนตักเรียบร้อยละสิมาเริ่มตำบักหุ่งกันเลยนะทุกคน มา ใส่บักเผ็ดแห้ง เฮ็ดแบบเผ็ดๆเนาะทุกคนจัดจ้านเลย แป้งนัวนี่ก็บ่ลงแท้ เวลาสั่นนี่นะมันเฮ็ดคือมันหลายเลยทุกคนแต่ว่ามันบ่ได้ลงนี่ <laughs> เสียงคือดังแฮงแท้ โอ้ลืมน้ำปลากับอัน น้ำตาล ก็เรียกว่าลืมหยัง โอ้ยร้อนขนาดทุกคนเลย ทุกคนอย่าว่าเราใส่หลายเด้อ เวลาสั่นหั้นน่ะมันบ่ค่อยลงปานใด น้ำตาลนะทุกคน สั่นลงยากแท้ยากว่ะ นี่บักหุ่งเราก็ได้ ใส่บักกอก นั่งลงก่อน เจ็บเอว นั่งลงแต่โดนแล้วก็แล้ว นั่งยองยออยู่ เวลาตำบักหุ่งนี่นะคันมีบักกอกนี่ก็คือสุดยอดเลย ขาดบ่ได้ ตำใส่บักกอกแซ่บๆทุกคน ป้านั่งอยู่ข้างๆนี่ ปิ้งปลากับอันแกงหน่อไม้นะ เข้าดังขนาดเลย อดใจรอแป๊บนึงถ้าตำบักหุ่งแล้ว อร่อย แล้วแล้วทุกคน อืมว่าเราลืมหยังลืมเก็บบักกันทิน คนเบิ่งสี ตำบักหุ่งเฮา แดงพอกับหน้าเลยตอนนี้นะ ร้อนแฮง ปะทุกคน เริ่ม ย้อไปกินอยู่นอกพุ่นแหละ บรรยากาศค่อยดี ก้องห่มไม้นะทุกคน กินอยู่ในก็คือบ่ได้แฮงร้อน มาทุกคน และตอนนี้เราก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว มามากินข้าวนำกันนะทุกคน มากินกับแม่
อืม ใจดี เอฟ ซี น้อยหมดทุกคนเด้อ
เหลื่อมส่อง
มากินข้าวนำกัน
แดดส่องตาแล้วตอนนี้
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งปิ้งปลาดินใหญ่
เหลื่อมมากๆทุกคน
ๆอืม
ตอนนี้ห้าโมงแล้วแต่ว่าก็ยังแดดอยู่ แดดแฮง
ฮ้อน ฮ้อนสุดๆเลยมึง
บ่ได้เบิ่งองศาบ่แม่นฮอดสี่สิบพู้นว่ะ
มามา
แต่ร้อน อ้า
กินข้าวโอ้ยมันกินข้าวสวยแล้วนี่นะ
แล้วแลงเลยแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วเดะ
อืมกินข้าวกินข้าวเอากินข้าวค่ำ
อืม ซี้นปลาใหม่ๆร้อนๆซี้นปลาก็ได้
อืม
ตำบักหุ่งลืมไปเก็บกฐินนะทุกคน
กินแล้วแรงเลย ลองมองมันอยู่แล้วบ่
มาก ซี้นปลาขาวขนาดเลย หนังนี่ก็คือกินได้เลยเพราะว่า
ถึกใจพ่อเลยเสียเกตออกเลยปิ้งปลาเสียเกตถึกใจพ่อเพราะมันจะเกลือ
บ่ได้ตั้งใจสิเสียเก็ดดอก สั่งให้เอื้อยเพิ่นซื้อมา เพิ่นบ่รู้ว่าเราสิเอามาปิ้งอะทุกคน
เนื้อหวานหวาน
หวานแซ่บเลยพอได้ชิมแกงหน่อไม้เจ้าของ ถ่ายแล้วถ่ายตอนถอกลง ตั้งกล้องไว้แล้วก็ถ่ายนะทุกคนป้าแต่แซ่บขนาดอืม
ชิ้นหมูอยู่ลุ่มเลยลูกอยู่ลุ่มชิ้นหมูน่ะซอยเฮ็ดชิ้นหลอดจงไว้เออน่ะ
โอ้ย พี่เห็น
อืมนี่เห็นลูกมดเข้า
บ่ว่าอยู่เขาหุงก็มี
ก็ข้าวเจ้าซื้อหลายสุดนี่นะกินน้ำแม่เราข้าวเจ้าอ่ะ
ตอนหนึ่งก็พอละ
อืมขึ้นหวานจ้วย
แต่ว่าปิ้งสุกแล้ว
ๆมันใหม่เลยก็ใหม่
ไก่หนิงขาตั้งกล้องละฟ้าเดือมแดด
อืม
แดดหน้าผากแห่งล้านอยู่ละแดดซอแห่งเหลืองมากๆเลย
ร้อนสุดๆมื้อนี้อาบน้ำก็ยังร้อนอยู่
อู้ต้นเต่าบ่ได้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 บ่โดดขึ้นมา
อืม
อืมต้นเต่าเหนียงขาตั้งกล้องมื้อเช้านี้ชั่งน้ำหนักอันต้นติ้วกับต้นเต่านะทุกคนเพิ่นลื่นกันแต่สี่โล ต้นเต่าหันเซาสี่ต้นติ้วหันนะเป็นน้องหันนะสิซ้ำอ้ายละ
ดาวโหล
ซาวโล ต้นตาลหันสิบหกโลแล้วก็เจ้าเตี้ยหันได้แต่สิบสองโลนะทุกคน นี่ทุกคนและตอนนี้เราก็กินเรียบร้อยนะทุกคนสิพาทุกคนมาเลาะเบิ่งบรรยากาศข้างเรือนนะทุกคนยามแลงๆเมื่อกี้นี้มีรถอันก่ายทางนะทุกคนตัวหมาไล่แท้ไล่วะ ว้าวบรรยากาศตอนแลงๆมื้อเช้านี้หันพากันได้ออกแรงงานกับอ้ายสองคนแต่ว่าบ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งบ่ได้เปิดคลิปเป็นคนแต่ว่าถ่ายไว้ตอนนั้นเฮ็ดน้อยหนึ่งนี่คือพากันได้ตัดอันนี้นะทุกคน ตัดต้นไม้ซ่อมต้นไม้กับอ้ายเพราะว่าเราจะเฮ็ดรั้วเด้มีแผนจะเฮ็ดรั้วนะทุกคนเฮ็ดรั้วต่อจากตัวเก่ามานี่หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นนะทุกคนพากันเฮ็ดนี่ทุกคนเมื่อกี้นี่หั่นแซวสะเลยพอเพิ่นไปนำงัวตัวหมาเรียนนำบ่แท้ว่านี่ทุกคนพากันซ่อมพากันตัดอ้ายเฮาก็คือเป็นคนขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวเฮาถ่ายไว้หน่อยนึงเดี๋ยวเฮาขึ้นให้ทุกคนเบิ่งเป็นวิดีโอได้ถ่ายไว้หน่อยนึงนะทุกคนเมื่อเช้านี้ปั๊มแบบนี้เลยเพื่อไว้บัดเฮาเฮ็ดอันรั้วเป็นกำแพงมาแล้วเวลาฟ้าล่มอิหยังล่มกำแพงเฮาค่อยบ่เสียหายทุกคนตัดเลยแก้ปัญหาแต่ต้น <laughs> นี่ตัวหมาย่างมาหาดอกจำปาก่อนมื้อเช้านี้อึบเอาใส่ย่านอันนั้นย่านรถบ่เห็นตอนเฮาขนไม้ก็เลยตัดอุ้ยเจ้าเตี้ยมาแม่อุ้ยรถสิตำหั่นนะเซ็ตลูกข่อยเตี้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 ยทุกคนเบิ่งเจ้าเตี้ยจนได้ข้ามทางมานำเพื่อเห็นผู้บ่าวข้างทางข้ามมาเลยสิเฮ็ดแนวใดน้อลูกข่อยสิมาติดผู้บ่าวฟากทางบ่ได้แหละเสร็จคักๆเสร็จคักๆสิได้เอาไปมัดแล้วเจ้าเตี้ยนี่นะมาแม่ลูกมาแม่ไปเมื่อเมื่อกลับเฮือนเฮาไว้มาแม่โอ้ยเจ้าเตี้ยมาแม่เจ้าเตี้ยทุกคนคือเป็นแนวนี้อยู่ดีๆก็ได้มานำลูกสาวติดผู้บ่าวหึบ่ยอมมาเซ็ตคักๆบัดนี้ต้องได้อุ้มกลับคักๆบัดนี้แม่ฟ้าเมื่อตัดคลิปแล้วลูกมาแม่มาแม่ทุกคนสิพาไปเบิ่งความดื้อของนางกล้ามาตั้งแต่จนมาฮอดพี่มาแม่เมื่อลูกแม่บ่พร้อมที่จะมีลูกเขยตอนนี้ไปกลับไปแม่พอได้พร้อมกลับเพื่อนกลับเบิ่งรถเด้อ เรามีพี่เป็นลิงเหรอเนี่ย <laughs> นี่ทุกคนเบิ่งอ้ายเขา ขึ้นเทิง ขาสั้นบ่ ระวังมันถือหลังคาเนี่ย เขาจะปั้มออกย้อนว่านี่ทุกคนเขาจะเห็นหัวต่อจากตัวที่เก่าหั่น ต่อจากตัวเก่านะทุกคนนี่ ปั้มออกก่อนแล้วไหน น้องใหญ่แล้วมันเสียนล้มทับกำแพง หน้าที่ของเขาก็คือได้เมียนนี่นะทุกคน ว้าว เทคนิคการตัดไม้ ที่ถึงบนสูง ของอ้ายเขา เอาเอามาสิใส่กับอันกระเบื้อง เจ้าเก่าผ้าซับไว้ก่อนล่ะ อู้น่ากลัวจังเลย คุณไม่ใส่ถุงตีนถุงมือเลยนะ อีพ่อให้ป้ามเบิดทั้งสามสี่ต้นนี่หวะ
ปั้มเบิด
ป้ามเบิด บ่ได้หานเนาะทุกคนจะป้ามแต่ว่าอาจจะตัดถึงปลายก่อน จะตัดแบบเป็นต้นเลย บ่จงไว้เลย อันนี้ก็คือต้นเกษณา โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะทุกคน อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด้อนะทุกคน ที่สำคัญขอทุกคนบ่กดข้ามโฆษณาทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบาย